HPE ProLiant ดี แอล ยี่สิบ Gen สิบเอ็ด หากคุณกำลังมองหา SERVER ขนาดกระทัดรัดแบบ หนึ่ง ยู ที่มีความยืดหยุ่น SERVER HPE ProLiant ดี แอล ยี่สิบ Gen สิบเอ็ด คือคำตอบที่เชื่อถือได้ ด้วยดีไซน์ที่กระทัดรัด และความสามารถในการรักษาความปลอดภัยที่เหนือกว่า ในราคาที่เข้าถึงได้ ด้วยการประสานประสิทธิภาพ ความน่าเชื่อถือ และการจัดการที่ง่ายดาย หนึ่ง Socket Rack Server ขนาด หนึ่ง ยู ที่ใช้โปรเซสเซอร์ Intel Xeon E สามารถมอบความคุ้มค่าในความสามารถระดับองค์กรได้เป็นอย่างดี ภายในกล่องประกอบด้วย เอกสารคู่มือ Rack Rail Kit และ Power Cord HPE ProLiant ดี แอล ยี่สิบ Gen สิบเอ็ด Part Number พี แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สาม เจ็ด ห้า มาพร้อมหน่วยประมวลผล Intel Xeon E สองสี่หนึ่งสี่ สี่ Core สี่ Thread Cache สิบสอง เมก Clock Speed สูงสุด สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ ห้า และฮาร์ดดิสก์ SATA ความเร็ว เจ็ดพันสองร้อย รอบ ขนาด สอง เทราไบต์จำนวน สอง ลูก พร้อม Embed Intel VLOC SATA Software RAID และ สองร้อยเก้าสิบ วัตต์ Power Supply ตัวเครื่องมีพอร์ตที่ด้านหน้าประกอบด้วย หนึ่ง พอร์ต I L O Service และ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง และมีพอร์ตที่ด้านหลังประกอบด้วย หนึ่ง พอร์ต วี จี เอ และ หนึ่ง พอร์ต Display Port สี่ พอร์ต Gigabit LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า และ สี่ พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง ตัวเครื่องมีการรับประกัน สาม ปี โดยมีเงื่อนไข On-Site Support Response Next Business Day HPE ProLiant ดี แอล ยี่สิบ Gen สิบเอ็ด สนใจสินค้าราคาพิเศษติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด แอท ไซน์ ทู บี ช็อป เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หก เจ็ด หก เจ็ด หรือสั่งซื้อได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน ทู บี Shop